ฮัลโหล ลูกค้าบอกว่าวันนี้อยากเห็น The Star อยากเห็นคนที่จะเป็นคนที่อยู่หน้าปกของบาซาร์แคนนี่ได้เดินคนที่สุดท้ายด้วย เพราะฉะนั้นเราปิดทุกอย่างนี่คือโชว์ของเรา
เหมือนกินออเดอร์ไปก่อนแล้วค่อยมากิน main course ปิดท้ายที่หลัง
Oh my God!
เรามี 7 คนในทีมเป็นครอบครัวใหญ่ ดังนั้นมันต้องสมบูรณ์แบบที่สุด
วันนี้เราคิดถึงอย่างเดียวค่ะ ว่าเราสามารถมี press ไหม เพราะนั่นคือสิ่งที่เขาต้องการจากโชว์
พื้นเป็นพื้นพลาสติกแล้วค่อนข้างลื่น พอเราเดินไปถึงประมาณช่วงกลางๆอ่ะมันขย่ม
ตอนหมุนอะหยุดนิดนึงแล้วก็ค่อยใช้เวลาแบบหันไปให้สื่อได้ ตอนซ้อมซีนที่ 3 มาริยาเลือกที่จะประสานการแสดงเข้ามาใน fashion โชว์ค่ะ
บอกเลยนะคะว่า fashion โชว์วันนี้ เหมาะกับธีม The Journey of the Face 2019 มากๆ
มาแล้วยุค eighty ของแท้
จับหมวก เอ้าป้าตือไม่ชอบจ้าป้าตือบอกจับหมวกทำไม โอเคไม่จับก็ได้ปล่อย
เกิดอะไรขึ้นคะ
โอ้ eighty มาก
เรียบอกเขาค่ะว่าอยากให้เดินเป็นตัวเขาเลยเนี่ย เขาก็เลยทำค่ะ
เกิดอะไรขึ้น
Beautiful beautiful
ฮะ ตายแล้วนึกว่าถ่ายหนังอินเดีย
Yeah.
นึกว่าดูแบบโชว์ยุค eighty
นั้นวิธีการเดินแบบมีกลิ่นอาย nineties นิด ๆ ไม่แปลก แล้วน้องก็ไม่ได้ทำจนล้น
80 นี่คือเขาเรียกว่ายุคป้าตือป่ะป้าตือต้องยุคแบบก่อนหน้านี้อีกอะ
ตายแล้วผิดหวังหมด มาริยา มาริยาทำงานมาเป็น10 ปีแล้วนี่ลูกศิษย์มาริยาได้แค่นี้อะ
โอ้ป้าตือยังไม่จบค่ะยังไม่จบป้าตือเฮ้ย
ปรบมือกำลังใจ ฉันคิดว่าพวกนี้ไม่ควรจะมาเป็น mentor แล้วควรจะไปเป็นเชียร์ลีดเดอร์
วันนี้เรารักกัน แล้วก็ป้าตือก็เป็นป้าตือค่ะ
Nice pattern.
คือฉันว่าแคนดี้พยายามจะอ้าวตายแล้วเกิดอะไรขึ้น
ป้าตือเขาแบบ โอ้โห จะทำน้องเสียสมาธิเอา เราก็ต้องยิ่งร่วมมือร่วมใจกันเชียร์
ไม่ต้องฟังไม่ต้องฟังสวย
เขามานั่งทำไม
ก็อยากนั่งอ่ะ
แคนดี้เดินดี แคนดี้เก่งมากที่พอป้าตือพูดดาดสมาธิของเขาเนี่ยไม่หลุดไปไหนเลยไม่หลุดไปไหนเลย
แคนดี้ pattern ไม่เหมือน pattern ไม่เหมือนมาริยาตีโจทย์ของเซตนี้แตก
แคนดี้คะเรากำลังเดินแบบนะคะ เราไม่ได้ประกวดนางงามนะคะ
เราเข้าใจ point ของมาริยา ไม่ได้แปลว่ามาริยาวางให้เป็นนางงามเกินไป แต่ว่ามาริยาพยายามที่จะตีโจทย์ 3 อย่างให้ different มากๆ
แคนดี้เราอยากเห็นแคนดี้เดินแบบนิ่งๆอ่ะทำไงอ่ะแคนดี้อันสุดท้ายขอเดินนิ่งให้เห็นหน่อยได้ป่ะ
แน่นอนค่ะป้าตือเราคิดมาอยู่แล้ว รอดูนะคะป้าตือ
เซตที่ 2 มาริยาได้แต้มไปกับการทำ pattern ในการเดินที่แปลก ไม่เหมือนคนอื่น และทำให้เราจำแคนดี้ได้